กูไม่น่าขึ้นมาเลย นั่นน่ะ นี่ไม่ได้นอนเลย ขับรถขึ้นมาเองด้วยซ้ำ <laughs> ขับรถมาเองด้วยซ้ำ ทำไงแล้วตอนลงเนี่ยบ่าวแจ็คจะลงยังไงดูดิตอนเนี้ยบ่าวแจ็คลง คนเดียว ช่วยลุ้นบ่าวแจ็คด้วยเด้อ สาธุสาธุ โอ้ย ไม่น่าขึ้นมาเลย โอ้ยโอ้ย เหงื่อหัดแตกหมด
มาแล้วครับ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ที่คอยติดตามรับชมคลิปขอบพระคุณครับ
ตอนนี้5 โมงตี 5นู่นไงเขาอะ ใช่ไหมตี 5:50 นาที ง่วงนอนนะครับท่านผู้ชม ง่วงนอนกลัวจะหลับในก็เลยพยายามอยากจะขับ ช้าๆเขานู่นละมั้งใช่ไหม ทะเลหมอกก็มาแล้วนั่น มันมาทั้งทะเลหมอกด้วย เนี่ยจะเปิดชิวรถ หมวกกันน็อกนะ มันเย็นยิ่งกว่าห้องแอร์อีกอะอากาศอะ นะหมอกก็โผล่พักนี้ก็เจอแต่หมอกแต่ บรรยากาศงามๆที่ไกลๆแถวใต้เนี่ยมันมีของสวยๆอะไรให้เราเลือกดูเยอะเลยเนาะ เสม็ดนางชีเหลือ5อ่าวโต๊ะหลีเหลือ7เกาะละวะ20เกาะละวะใครตั้งชื่อเกาะละวะ มันจะมาเกาะเราเปล่า กางเต็นท์ในป่ายางนี่เลยดีมั้งเนี่ยง่วงนอนอ่ะ เมื่อกี้ก็นอนในปั๊มนะก็เสือกไม่หลับไม่นอน สมองเนี่ยมันคอยจะสั่งคำสั่งให้ทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ผลสุดท้ายมาก็ไม่ได้นอนไม่ได้หลับ เนี่ย สไตล์แบบนี้ไม่ดีเลยอะ แล้วนี้ขับรถเข้ามาในซอยนี่ มันก็เปลี่ยวไม่เปลี่ยวเฮ้ย พูดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห สวยจริงอะไรจริง แถมถนนก็สวยด้วย เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โหตากูสว่างเลยตาสว่างเลย โอ้ อ่าวโต๊ะหลีเกาะละวะ จุดชมวิวโต๊ะหลีก็มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนี่ คิดว่าเขาตรงนี้แหละจะที่ว่าจะต้องขึ้นไปข้างบนกันอะ เพื่อที่จะดูไอ้มุมสูง อยากจอดรถ ขับรถเหนื่อยมาทั้งวัน แต่ชอบอะยังชอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ มันก็ต้องนี่ไง คนเขาขึ้นไปข้างบนกันแล้วเขารถจอดตรงเนี้ย เนี่ย โอ้โห ขึ้นตรงนี้เหรอ
ช่วงระหว่างนี้นะครับบ่าวเจ๊กกำลังสับสนนะครับสับสนว่าทางขึ้นมันนะว่าจะขึ้นทางนี้หรือว่าทางที่ผ่านมาก็ไม่รู้ ก็กำลังวัดใจตัวเองดูนะครับว่าจะไปทางไหนนะครับ เพราะว่า GPS มันบอกผิดๆถูกๆอะครับ ช่วงที่บ่าวเจ๊กกำลังจอดรถนะครับกำลังยืนดูนะครับยืนดูว่าข้างบนนะไม่เห็นมีคนเลยแล้วมันจะขึ้นไปตรงนี้เหรอเนี่ยประมาณเนี่ยครับท่านผู้ชมตัดสินใจก็เลยขับขึ้นเข้าไปเลยนะครับ
มอไซค์ขึ้นได้เปล่าอ่ะ กูไม่น่าขึ้นมาเลย นั่นน่ะ นี่ไม่ได้นอนเลย โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ บ่าวเจ๊กขึ้นมาเนี่ยแล้วทำไงอ่ะ เนี่ยเสม็ดนางชีอยู่ข้างล่างนู้นใช่ไหมน่ะ วิวอ่ะ เอา <laughs> แล้วจะลงยังไงอ่ะ นู่นฝั่งนู้นด้วย โอ้ย น่าจะเป็นลม มาอยู่ถึงข้างบนแล้ว ขับรถขึ้นมาเองด้วยซ้ำ <laughs> ขับรถมาเองด้วยซ้ำ ทำไงแล้วตอนลงอ่ะบ่าวแจ็คจะลงยังไงดูดิท่านผู้ชมดูดิ ฟุกน่าดูเลยแจ็คขับขึ้นมาอีกเองอ่ะเอามอเตอร์ไซค์มาเองอ่ะทำไงอ่ะเอาลงยังไง <laughs> สวยสวย ตอนนี้ยังไม่มี คนมา เพราะว่ามันเช้าอยู่อ่ะ เราจะก็ต้องถ่ายรูปก่อนที่ ใช่ไหม พูดแล้วบอกจะมากางเต็นท์ดีกว่า เพราะเอารถเองตัวเองขึ้นมาแล้วอ่ะ เนี่ย ผู้ชมดูดิ โอ้โหอากาศเย็นอากาศหนาวด้วย เดี๋ยวดูนะบ่าวเจ๊จะแพนดูดิ ทะเลหมอก บนเขาสวยมากเลย เนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหธรรมชาตินี่สร้างมาช่างงามงาม นี่แหละเสม็ดนางชี เกือบแล้วนะเกือบจะได้ไม่มานะที่เนี่ย เพราะว่ามันต้องนั่งรถขึ้นมาเนาะ แล้วบังเอิญแจ็คมีทางขึ้นอีกทางหนึ่งเข้ามาลึกๆ เห็นผู้หญิงเขาขึ้นมาไงแจ็คเลยขึ้นตามที่ไหนได้เขาเป็นเจ้าถิ่น เขารู้หมดอ่ะ ที่นี่อ่าวโต๊ะหลี อ๋อที่นี่อ่าวโต๊ะหลีเหรอ งั้นก็มันก็ต้องขึ้นอีกทางหนึ่งสิ คนละเจ้ากันนี่ใช่ไหม คนละเจ้ากันนี่ ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังคิดมากนะครับ ว่าบ่าวแจ็คจะลงไปได้ยังไงเนาะ ตอนขึ้นมาก็ยังไม่เคยขึ้น ไม่เคยเห็นทางมันนะ พอเร่งเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะ เราต้องเร่งอย่างเดียวอะ ขึ้นมาอย่างเดียวเนาะ ถ้าไม่เร่งนะ รถสภาพรถนะก็นั่นเลย แต่ตอนเนี้ยบ่าวแจ็คลงคนเดียว ช่วยลุ้นบ่าวแจ็คด้วยเด้อ สาธุ สาธุ โอ้ย ไม่น่าขึ้นมาเลย แต่ก็ต้องลงอ่ะถ้าไม่ลงใครจะเอาลงเนาะ เดี๋ยวดู ทางแล้วกัน เอาให้ได้นะแจ็ค สู้ๆทางมันชันมากเลย มันหักศอกด้วยอ่ะ เห็นแค่นี้นะท่านผู้ชมนึกว่ามันจะชันนิดเดียวนะแต่ชันมากเลยนะครับเนี่ย ขึ้นมาบิดอย่างเดียวอ่ะเร่งอย่างเดียวแล้วช่วงหักศอกตรงเนี้ยจะล้มหลายรอบไม่ใช่หลายรอบคือมันจะล้มเลยอ่ะ อย่านะ เนี่ยเมื่อกี้ต้องขึ้นตรงเนี้ยเกือบล้มอ่ะ เราไม่รู้ทางอ่ะดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ทางโค้งนั้นก็จะล้มตอนขึ้นมา เราไม่รู้ไงว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงทางมันเป็นยังไงเราก็เล็งอย่างเดียว พอเล็งอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราเก่งอ่ะ เนี่ย จะพุ่งเข้าตรงโขดหินเนี่ยสิ เนี่ยที่ใช้แรงอ่ะ โอ้ยชันชันมากเนี่ยเราดูตรงข้างหน้านะหักศอกดูดิ ตอนแรกจะเห็นมอเตอร์ไซค์คันหน้าที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงขับไงนึกว่ามันจะทางมันสบายสบายแต่ที่ไหนได้เขาเป็นเจ้าถิ่นน่ะเขาขึ้นทุกวันทุกวันเขาก็ชินน่ะ เนี่ยเขาก็บอกกวักขึ้นมากวักขึ้นมา นาดีเนี่ยดูดูดู โอ้ยโอ้ย เหงื่อหัดแตกหมด โอ้โห โอ้ย ค่อยชั่ว รอดตรงนั้นมาได้ก็ยังแควน แม่งขึ้นไปข้างบนนึก คิดหนักไหล นานเลยอ่ะ ค่อยชั่วละค่อยชั่วละ ลากเกียร์สองได้ เมื่อกี้ตึงไม่ยอมเอาเกียร์หนึ่งนั่นแหละเอาเกียร์หนึ่งอย่างเดียวฮะตึงบะปล่อยเกียร์สองออกกลัวมันจะไหล โอเคจากไอ้เสม็ดนี้เดี๋ยวแจ็คก็จะไป หาดวนากรละ ที่นู่นแหละ ค่อยๆขับไปเพราะแถวนี้มันคงไม่มีอะไรก็มีน้ำทะเล แล้วก็มี อันที่เบาเจ๊กไม่ค่อยสักชอบสักเท่าไหร่อ่ะ พายเรือแล้วก็พายเรือคนเดียวแล้วก็ เรือน้ำมรกตอะไรเนี่ยเราก็ต้องเดินเข้าไปแล้วก็ว่ายพายเรือเข้าไป แล้วเราไปคนเดียว ในฝูงน้ำต้นไม้ได้เดี๋ยวเป็นลม ตรงนั้นก็ไม่มีใครรู้ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณ โอ้ยรอด โอเคแล้วไปเจอกันค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ่าวแจ็คจะขับรถ ย้อนกลับขึ้นไปแล้วเนอะแต่ตอนนี้บ่าวแจ็คจะไปสายไอ้ระนองนะครับ เพื่อนเพื่อนบอกว่าลองไปสายนู้นดูว่าแล้วจะติดใจก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง อยากจะรู้หนทางเนาะ สายระนองอ่ะ
ขุนเขาลำเนาไพร ใหญ่โตขนาดภูเขาแถวภาคใต้นะ เนาะ แต่ละ อะไรอ่ะ แต่ละลูกแต่ละลูกอ่ะ สวยๆทั้งนั้น